นี้นะคะ เราอยู่ที่เราอยู่ที่ไหน
เรียกดีๆที่เขาปิดมันถูก
ร้านสุกี้รสเด็ดค่ะ ว้าว เราอยู่กับเพื่อนเจ็ดคนนะคะ
จริงๆเหรอนี่ นี่ค่ะ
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 แล้วก็นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่ เราจะไปถ่ายคลิปที่อู่ต่อเรือแล้วก็แหลมสิงห์ค่ะกินข้าวเสร็จเราจะไปถ่ายวิวที่นู่นกันนะคะ ไปกินข้าวกันก่อนนะ เรามีพัดลมส่วนตัวนะคะ เขาจะให้ทุกคน
Fantastic.
ตะกี้เรากินข้าวนั่งรถมานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อู่ต่อเรือแล้ว ร้อนมาก ร้อนจริงก็ร้อนเท้ามากค่ะ
Fantastic.
คนขึ้นมาร้อนเท้ามาก ข้างบนคือเย็นมาก เย็นไหมเบน
Fantastic.
ตอนนี้นะคะเราออกจากอู่ต่อเรือแล้ว เราเราจะไปเที่ยวอีก
ที่หนึ่ง
อีกที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวไปดูกันว่ามันคือที่ไหน
ไปไหน ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบนนะคะ เราเข้าไปข้างในกันดีกว่า เรากำลังเดินอยู่ในป่ากงกลางนะคะ ใช่ไหม
ใช่
เรากำลังจะกลับกันนะคะ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย